นะครับวันนี้พี่จ่าพาเข้าครัวนะครับ จะพามาทำนะครับ นี่เลย ลาบปลาดุกนะครับลาบปลาดุกแบบต้มนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าทำแบบไหนครับก่อนอื่นนี่นะครับ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนเลยนะครับ แล้วก็ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปนะครับ ตัวนี้ช่วยดับคาวนะครับ รอน้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาปลาลง ตอนนี้นะครับน้ำเราเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่ปลาของเราลงไปนะครับ ใส่ไปทั้งตัวเลยนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ ไม่ต้องพลิกนะครับ เพื่อไม่ให้มันคาวเนาะ ต้มไปจนปลาสุกนะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ใส่ตอนน้ำเดือดๆนะครับ มันจะไม่คาวนะครับปลานะครับ แล้วก็เราไม่ต้องไปพลิกมันเยอะนะครับ ก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ นะครับรอจนปลาสุกนะครับ ระหว่างนั้นเราก็มาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยครับ มาดูในส่วนของเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีข้าวคั่วนะครับ อันนี้เป็นข้าวคั่วนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็จะมีพริกนะครับพริกลาบนะครับ อันนี้ซื้อสำเร็จมาเลยนะครับ ง่ายดีนะครับ แล้วก็ชูรสนะครับ แล้วก็รสดีนะครับคราวนี้นะครับสำหรับเครื่องปรุงของเรา นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นต้นหอมผักชีนะครับ เอาไว้โรยหน้านะครับ ก็เครื่องปรุงมีแค่นี้ครับ ไปสักพักนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่านี่เนื้อปลานะครับ มันจะเริ่มร่อนออกมาแบบนี้นะครับ นี่ก็เกือบใช้ได้แล้วนะครับ นะครับ น้ำนี้นะครับ ในส่วนนี้เราไม่ทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามา เติมนะครับ ตอนผสมนะครับ นี่น่าจะได้แล้วนะครับ ตรงนี้ เนื้อปลานะครับ สุกหมดแล้ว นี้เราก็จะเอาไป ขูดเอาแต่เนื้อปลาออกนะครับ สุกได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะตักเขาขึ้นมานะครับ มาเสด็จน้ำเสด็จน้ำก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นน้ำซุปได้นะครับ แล้วก็เป็นน้ำปรุงได้ด้วยนะครับ น้ำที่เขาเหลือเนี่ยเราไม่ทิ้งนะครับ แล้วก็จะเอาปลามาพักไว้แบบนี้นะครับ รอให้ปลาเย็นสักพักนะครับแล้วค่อยเอาไป เลาะเอาแต่เนื้อออกนะครับ ปลาเริ่มเย็นแล้วนะครับ เราก็จะเลาะเลาะเอาแต่เนื้อออกมานะครับ ค่อยๆเลาะนะครับแยกเนื้อแยกก้างนะครับ ขอเป็นเลาะบนเขียงแล้วกันนะครับ ใช้ช้อนนะเลาะเลาะแบบนี้นะครับ